หลอนสุดในชีวิตขวัญ อุษามณีนำทีมดาราคับคั่งบวงสรวงภาพยนตร์มูลูหน้าครูได้ฤกษ์บวงสรวงกันแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องมูลูหน้าครูอำนวยการสร้างโดยบริษัทจันทรา หนึ่งหกแปด จำกัด โดยบุ๊คปริญญาจันทรและมิสเตอร์หลิว เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อี เอส Studio ย่านคลองหลวง นักแสดงนำทีมโดยขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ ท็อป มิสเตอร์ซูปราเนชั่นแนลไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม พิมพันธ์ชรากุลเฟิร์ส อุปกรณ์ เพชรลดา พิมชัย ชาวราช จอยทีสเกิร์ต โซบีโชติรส โบ วิสัญญา จุฑามาศ ฉัตรจุฑามาศ วอตซี่ นนทกร ลอตเต้ ชัยยุทธ โบ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ชาญเศรษฐ์ วิเศษชัยหิรัญ รับหน้าที่โปรดิวเซอร์ และกำกับภาพยนตร์โดยบุญส่งนาคผู้ ในส่วนของนักแสดงยังมีจตุรงค์มกจ๊กและไฮโซน้ำหวานมาเป็นสีสันของเรื่องอีกด้วย
มูรูหน้าครู
มูรูนะ
ยังไงคะพี่ขา
มูรูหน้าครูครับ
ยังไงคะไล่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ค่ะ
ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือ จากที่พี่เนี่ยได้ไปศึกษาประวัติเกี่ยวกับ หนังหน้าครูหนังหน้าครูนะครับ
ค่ะ
ที่ของคุณจีจักรพงศ์แล้วได้ไปกราบไหว้แล้วเรารู้สึกว่า เราศรัทธาแล้วเราอยาก คือตอนที่เราไปนั่งสมาธิที่นั่นน่ะ เราสัมผัสได้ว่า ท่านน่ะไม่อยากคือไม่อยากอยู่ในกล่องสมัยก่อนนะท่านอยู่ในกล่องในลังนะฮะแล้วคุณจีก็เอาขึ้นมาบูชา เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยรู้จัก หน้าครูทั้งทั้งร้อยแปดหน้าตอนเนี้ยให้มากยิ่งขึ้น โดยโดยอาชีพตัวเองเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์เราเอ๊ะ เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งคุยปรึกษาคุณจิวจักรพงศ์ว่าเอ้ย ถ้าเราจะทำหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะบูชาครูเนี่ย ให้คนรู้จักครูมากขึ้นเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม ก็ฝ่าฟันมาเกือบสองปีกว่าจะมีวันนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างลำบากเจอบททดสอบค่อนข้างเยอะ แต่ณวันนี้ก็สำเร็จจนจนจนถึงวันบวงสรวงนี้แล้วฮะ
ค่ะอ่ะขวัญล่ะคะยังไงบ้างคะจากวันนั้นแล้วก็วันที่ไปรำมาค่ะจนวันนี้เนี่ยบวงสรวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ดีใจที่เราได้ก้าวไปอีกอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างขวัญเราอยู่ในวงการนักแสดงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะโดยโดยส่วนตัวเราก็ เอ่อมีครูบาอาจารย์หลากหลายแขนงหลากหลายศาสตร์ค่ะแล้วก็พอมาเป็นหนังหน้าครูเนี่ยก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มันเป็นเรื่องใหม่ที่ที่ขวัญไม่เคยทราบมาก่อนแต่พอเราได้มาทราบจากเอ่อ จากพี่บรูคจากพี่จิวอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆแล้วเราก็ศรัทธาค่ะแล้วเราก็ ยินดีที่ตอนนี้เราทำหน้าที่คือไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วแต่ว่าทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่เราจะถ่ายทอดเรื่องราวของครูออกมาให้ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ให้ครูมีตัวตนแล้วก็ให้ทุกคนได้เคารพกราบไหว้ค่ะ
จากวันนั้นที่เราไปรำค่ะ ซึมซับความเป็นหนังหน้าครูยังไงบ้างคะเพราะว่าเหมือนเราไปหาหนังหน้าครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ซึมซับก็ขอพรอะนะคะเพราะว่าหนักหน้าครูคือก็จะมีครูทุกศาสตร์ร้อยแปดท่านก็คือร้อยแปดแขนงร้อยแปดศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าเฉพาะนักแสดงอย่างเดียวแล้วก็อย่างเราเป็นนักแสดงเวลาไปสวมบทบาทหรือว่าไปทำอาชีพอื่นทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ไหว้ครูไว้ก่อนค่ะ
ค่ะอ่ะน้องพระเอกน้อง
น้องท็อปครับ
ครับผม
ยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมเล่น ในเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับผมก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากวันนั้นที่ไปร่วมอ่าบวงสรวงที่มีพิธีรำด้วยครับก็
ค่ะ
อ่าปกติแล้วผมเป็นคนอ่าสายมูอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนั้นพี่บุ๊กได้แนะนำไปก็รู้สึกว่าอ่า เขาเรียกว่าศรัทธาในสิ่งในสิ่งที่อ่าเป็นของบูชาครูจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นภาพยนตร์จริงๆก็รู้สึกว่าจะถ่ายทอดออกมาให้เต็มที่ครับผม
พี่บุ๊คขาหลังบวงสรวงนี่คือเปิดกล้องเลยไหมคะ
เปิดกล้องเลยครับ ก็สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มดำเนินการแล้วเปิดกล้องถ่ายทำจนจนจบเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆวันนี้ตอนแรกฝนจะตกเนาะแต่พอเราไหว้ครูก็คือไม่ตกเห็นไหม
โอ้โห ลุ้นมาก
คือเหมือนเราขอเราขอไม่ฝนตกเหรออย่างเงี้ยได้ขอไหม
น้อง
ดูเหรอคะ
ค่ะ
น้องขวัญขอฝนป่ะ
ดูขอแค่ว่าไม่ร้อนแดดไม่เปรี้ยง
เออ
แต่ฝนก็มาปล่อยๆแต่แต่ท่านคือแบบว่า
เออ พรมน้ำมนต์เบาๆนิดหน่อย
อืมผมน้ำมนต์เบาๆเป็นงานไงให้แบบเออ
เออ
เห็นบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้งบประมาณการถ่ายทำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ก็ ก็ค่อนข้างสูงเนื่องจากว่ามี ซี จี ด้วยนะครับ มี ซี จี แล้วก็ยังมีเอ่อองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะสูง แต่ว่าก็ในเมื่อเราตั้งใจทำให้ครูแล้วเราเราก็เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยครูเปิดให้เราอยู่เปิดให้เราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราคิดว่าครูจัดสรรแม้กระทั่งนักแสดงที่มายืนอยู่ตรงนี้ก็ครูจัดสรรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ตั้งงบที่ทางการตลาดไปต่างประเทศยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็จริงๆก็อยากไปแถวเอ่อเพื่อนบ้านเราเนี่ยเนาะก่อนเลยอันดับแรก เพราะว่าแล้วก็ไปตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อย่างที่เขาทำกันก็ ก็ค่อนข้างจะไปให้เยอะที่สุดนะครับ
จริงๆภาพยนตร์ในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ ทีนี้เราต้องต้องทำยากกว่าเดิมไหมคะเพื่อให้คนเชื่อในเรื่องของของครูที่เรานำเสนอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๊ค
จริงๆเนี่ยความเชื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะบางคนเนี่ย สำหรับหนังหน้าครูเนี่ยบางคนเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เชื่อ
ค่ะ
เพราะเขามองว่าเขาไม่มันไม่มีประวัติเลยเนาะมันไม่มีประวัติแล้วมันก็ไม่มีการจดจารึกไว้เขาก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะหน้าครูจริงๆแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เขานับถือแล้วก็จะมีดารานักแสดงในวงการของเราเนี่ยนับถือค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งพวกเราเองที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็นับถือครู
ค่ะอย่างน้องตีหรือว่าพี่จอยก็คือได้มีโอกาสไป กราบหนังหน้าครูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเอ่อเป็นเรื่องบางบางอย่างก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกันก็เคยขอ <laughs> ขอแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าก็
เสียงถึงเหรอพี่ให้พี่เขามาอยู่นี่ไหม
ศรัทธา ฮะ อ๋อไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้
เสียงไม่น่าจะถึงนะพี่พี่มาอยู่นี่ไหมคะได้แบบ
ถึงไหม อ่ะพี่จอยก็ไม่อยู่เรา
เอามาขยับมา
เรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ตอนพี่จอยไปขอไปีขออะไรคะ
พี่ต อ๋อตอนนั้นไปขอเล่นละครช่องแปด
แล้วก็ได้ได้
แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกตอนแรกก็คือเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เหมือนเหมือนที่พี่บุ๊กบอกอะมีทั้งแบบคนไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่พอได้ไปไหว้อะไรเงี้ยค่ะพี่จิวก็บอกว่าให้ขอให้ลองขอดูก็เลยขอขอให้ตอนนั้นมีละครช่องแปดติดต่อมาพอดีแต่ยังไม่ confirm ก็เลยบอกขอให้ได้เล่นนะสรุป confirm อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบ
อย่างน้องตีวันก่อนก็ไปรำเพิ่งไปรำครั้งแรกไหมคะตอนนั้นรำให้ครูครั้งแรกไหม
ใช่ค่ะรำตอนที่เอ่อ
เป็นเป็นครูหนูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> สอนน้องขวัญอีกที
เออ
เอา
หนึ่ง
ตีก็คือเป็นครู
เหรอ
ใช
หนูอีกคน่หนึ่งค่ะสอน
ขอบคุณค่ะแล้วคือพี่ขวัญเรียกว่าครูก็เขินจังเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าสอนจริงจังนะครูสอนหนูหนึ่งวันเต็มๆเลย
ค่ะ คือน้องขวัญต้องเรียนต้องเรียนจริงจังเลย
ใช่เรียน ใช่ค่ะก็ได้ครูตีเนี่ยแหละค่ะสอนหนู
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
จริงๆขวัญมีพื้นฐานเรื่องของนาฏศิลป์หรือการไล่รำยังไงบ้างคะ
หนูเคยเรียนศรีวิชัยตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยคุณแม่ชอบแบบให้เรียนดนตรีไทย เรียนขิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ต่อมาแล้วก็ตัดขาดไปเลยแล้วก็อีกทีหนึ่งก็มาพบครูตีนี่แหละค่ะ
อืมและในเรื่องเราต้องแบบเชี่ยวชาญเรื่องของนาฏศิลป์ยังไงด้วยไหมคะ
อ๋อวันนั้นเป็นวันที่เรารำถวายให้กับครูอะค่ะแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอันนี้คือ
ไม่เกี่ยวไม่มี
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องความศรัทธาของพวกเราอะค่ะ
อันนั้นเหมือนเราไปรำแบบเอ่อถวายบวงสรวงค่ะ
อันนั้นไปรำถวายครูเฉยๆ
ใช่ค่ะแต่แต่
คาดหวังอย่างไรบ้างคะเรื่องนี้พี่บุ๊คขา
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องแรกของของบริษัทพี่เองเนาะที่ทำหนังพี่ก็ ก็มีความคาดหวังพอสมควรแต่ก็ไม่ได้หวังว่าเออจะต้องไปเท่ากับเออเรื่องอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ คืออันดับแรกเลยคือเราตั้งใจทำเพื่อครูเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ทำแล้วเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วสำหรับเรานะครับส่วนจะต่อยอดไปสำเร็จขนาดไหนนั่นก็ เป็นเรื่องดวงด้วยเนาะเป็นเรื่องของหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้ก็ ก็ภูมิใจที่ได้ทำให้ครูแล้ว
ขออนุญาตพี่พิมพ์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
หน้าพี่พิมพ์โผล่ในมาในภาพยนตร์เนี่ยการันตีเรื่องความแรงอยู่แล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ค่ะ ตอนนี้ก็ผู้จัดของเรานะคะ จับใส่ความแรงมาเต็มมากๆเลยในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเกลาหลายๆอย่างให้มันลงตัว ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่บุ๊กเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยพี่บุ๊กก็ทำคิดมาได้หลายปีแล้ว แล้วสรุปวันนี้ก็เป็นวันที่ ทุกคนถูกเลือกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ฝากด้วยก็เต็มที่กับทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
แต่พี่พี่พิมพ์ต้องเบามือให้น้องหน่อยนะคะ
เราต้องปะทะกัน
ต้องปะทะกับพี่พิมพ์
สุดท้ายน้องขวัญ
ขวัญเป็นตัวแทนฝากหน่อย
ให้ให้พี่พี่พิมพ์ฝากดีค่ะพี่พิมพ์ฝาก
เอาฝากทั้งสองคนนั่นแหละ
ขวัญขวัญพูด
ค่ะก็เออฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะมูลูหน้าครูก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนทำด้วยความรักแล้วก็ความศรัทธาในเรื่องของครูในหลาย ๆ ศาสตร์นะคะในทุกๆอาชีพก็อย่างขวัญคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับสังคมปัจจุบันก็ยังไงหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากที่เราจะได้ในเรื่องของความบันเทิงแล้วเราก็ยังได้ในเรื่องของอีกลักษณะหนึ่งด้วยก็อยากให้ทุกคนมาช่วยสนับสนุนหนังไทยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความศรัทธาด้วย แล้วก็จะช่วยทำให้ครูที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาเนาะกลับมามีตัวตนขึ้นอีกครั้งค่ะ ในมูลูหน้าครูค่ะ
อ่ะพี่พิมพ์
โอเคค่ะ
พี่พิมพ์
โอเคค่ะถ่ายรูปรวมหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรร้องเพลงได้ไหม
ซ้อน
พี่พิมพ์ขอร้องเพลง
ก็เล่นเป็นน้องสาวของพี่ขวัญค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นรับบทที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความกดดัน แล้วก็อาจจะต้องใช้ฝีมือ
อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยไหมคะ
อืมถือว่าเป็นเรื่องที่สองแล้วกันค่ะเรื่องแรกคือเรื่องหอแต๋วแตก
อ๋ออ่ะขออนุญาตถามว่าทำไมถึงแบบมาลงทุนในภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะ
为什么有个来做
后来朋友说要投资这个电影拍摄，我就同意了。
อืมก็ครั้งแรกที่เขามาประเทศไทยอะค่ะ เพื่อนเขาได้พาไปไหว้หนังหน้าครูค่ะ เขาก็รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วเขารู้สึกว่าศรัทธาค่ะทีเนี้ยจังหวะเหมาะเจาะก็คือเพื่อนเขาค่ะชวนมาทำหนังเรื่องนี้พอดีเขาก็เลยตอบตกลงค่ะ
ตอนที่เขาไปเจอหนังหน้าครูเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
你觉得怎么样去看那个拜了？
对了，
拜这个的，你去你第一次来这个来这里拜的，怎么样？觉得？
嗯，我觉得很好，我也信，比较信那个信佛啊，信这些东西啊，
เขารู้สึกศรัทธาค่ะเพราะปกติเขาก็ไหว้พระอยู่แล้ว
所以才会去那里拜
เหมือนที่ห้อยอยู่บนคอ
啊。
ได้มีโอกาสขอพรหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเป็นพิเศษคะ
也有啊，套他们的吗？嗯，给我有钱，你有套什么跟他们吗？
你再说一遍。
你有套什么跟那个老师吗？他们的脸老师，你你有套什么？他给我有钱，他给我开心，你有套什么给他们？
我没听懂。
ดึงก่อนอืม你要靠
อ่ะเขาไม่เข้าใจใช่ไหมไปให้เขาฝากก็ได้เขาฝาก
ใช่
ฝากภาพยนตร์
ภาพยนตร์เรื่องนี้
嗯，刘刘哥想说什么跟大家吗？
嗯，哦，听懂了，听懂了。
嗯
嗯，这个这个故事，这个历史啊，是第一次拍摄成电影呈现给大家。嗯，我希望大家多多关注。
อืมเขาบอกว่าหนังหน้าครูเป็นประวัติศาสตร์เรื่องแรกที่จะทำเป็นหนังค่ะเขาก็อยากจะฝากทุกคนให้ติดตามหนังเรื่องนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
อ่ะแล้วก็หนูฝากบทนางเอกตัวรองของหนูด้วยค่ะ
ค่ะงั้นก็ฝากหนูด้วยค่ะหงเปาจากวงมินดี้ค่ะมาแสดงหนังเรื่องนี้เป็นบทใหญ่ครั้งแรกเลยค่ะยังไงก็ฝากหนูด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ้าสั่น